สวัสดีค่ะเพื่อนชาวมิตรแท้ประกันภัยทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาทำกิจกรรมดีๆนะคะ กับกิจกรรมที่มีชื่อว่า New Generation XYZ นะคะ ที่จังหวัดระยองนะคะ หาดแม่รำพึงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าข้างในเนี่ยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขามีอะไรกันบ้าง ไปเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูชมหน้าทีมงานกันนะคะ ว่ามีใครบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อพี่
พิมพ์ใจไร้สกุลค่ะ
ไร้สกุลนะคะ คนนี้ไม่มีนามสกุลนะคะไร้สกุลอย่างเดียวนะคะ พี่พิมพ์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือแม่งานของเรานะคะ พี่ตุ้มนะคะผอพิพัฒน์หนูเลี้ยงกระต่าย
จะหน้าตาดีอ่ะประมาณเป็นคนหน้าตาดีอะครับเป็นเรื่องปกติถ้าไม่ต้องตกใจนะ ก็มีไม่เยอะมีไม่เยอะคนแบบเนี้ยครับ
ค่ะ มีคนเดียวในโลก
ไม่ค่อยจะเต็มเต็งนะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปดีกว่า ค่ะ และนี่ก็คืออีกหนึ่งทีมงานของเรานะคะ คุณโอค่ะ อนุพงษ์นันโทนะคะ
ครับผม
จาก GA ไหนคะ
GA พิมพ์ใจครับ
GA พิมพ์ใจไร้สกุลไม่มีนามสกุล <laughs> อศรีราชา
ศรีราชาครับผม ศรีราชาครับผม
ไปตอนนี้กำลังทำงานอยู่ไป
ทำงานครับเตรียมงานครับ
ทำงานเตรียมงานไป คนต่อไป ค่ะ และนี่ก็คือหนึ่งในทีมงานของเรา
สวัสดีค่ะ
เป็นทำหน้าที่อะไรคะวันนี้
วันนี้มาเป็น MC ค่ะ
เป็น MC นะคะ แนะนำตัวหน่อยนะคะ
ชื่อแหม่มค่ะ
ค่ะคุณแหม่มนะคะ <laughs>
อุ้ยให้พูดอะไรดี
ไปเดี๋ยวเราไปดูทีมงานอีก ค่ะ และนี่ก็คืออีกพี่อีกหนึ่งคนนะคะ อีกหนึ่งท่านนะคะ จากทีมงานของเรานะคะ แนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ โสระยาเกตพดุงนะคะ เป็นสำนักงานตัวแทนมิตรแท้ประกันภัยอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังทีมที่จะมาช่วยเสริมให้มิตรแท้เจนใหม่ๆนะคะ ได้มีโอกาสเติบโตค่ะ วันนี้สนุกแน่นอนค่ะสำหรับการทำภารกิจของพวกเรานะคะค่ะ
ใช่ค่ะ รับรองว่าสนุกชัวร์ค่ะ
แน่นอนค่ะ เต็มที่เลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่เลนะคะ อีกหนึ่งทีมงานของเรานะคะ จากทีมงาน New Generation XYZ ค่ะ แนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เรนูวงสว่างนะคะ สำนักงานอยู่ที่พัทยานะคะ แต่วันนี้เราก็มาถึงระยองนะคะ เพื่อที่จะมาเรียนรู้พร้อมฝึกน้องๆให้ก้าวขึ้นไปกับมิตรแท้ประกันภัย เข้าปีที่ 76 ค่ะ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่ทีมงานอีกหนึ่งท่านนะคะ ชื่อว่าพี่
หนิงค่ะ
หนิงค่ะเดี๋ยวพี่หนิงแนะนำตัวเลยนะคะ
ได้ค่ะ ก็ชื่อพี่หนิงรัตดาภาแก้วนะคะ เป็นเจ้าของสำนักงานมิตรแท้ประกันภัยอยู่ที่อำเภอบ้านฉางนะคะ วันนี้ก็พวกเราก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เนาะแต่มีทั้ง
ค่ะ
คนรุ่นใหม่คนรุ่นไม่ใช่รุ่นเก่าเราจะบอกว่ารุ่นเก่าคนที่มีประสบการณ์มากกว่านะคะก็มาจอยกัน มาแชร์กันว่าเอ้ยเราจะทำงานให้ประสบความสำเร็จในทุกๆเจนได้อย่างไรนะคะ รับรองเลยว่าวันนี้สนุกแล้วก็มันฮาแน่นอนเลยค่ะโดยเฉพาะทีมงานพวกเรารับประกันได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไป ค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะคะ ในทีมงาน New Generation XYZ ของเราค่ะ แนะนำตัวเลยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมคมทัศน์ยืนยาวนะครับก็ผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายขายและขยายงานเดี๋ยว Gen Z นะครับเตรียมรับมือให้ดีนะครับ อุปกรณ์ช่วยนะครับในเรื่องของการขายขยายงานนะครับแล้วก็เป็นการหารายได้ของ Gen Z เดี๋ยวจะเจอกันในค่ำคืนนี้ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ New Generation XYZ นะคะ ตอนนี้เราอยู่กับทีมงานของเราอีกหนึ่งท่านนะคะ เมื่อกี้เราเกือบลืมไปแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีครับผมเจ้าสัวประกันภัยนะครับ เจ้าสัวประกันภัยนะครับ อยู่ที่สำนักงานของระยองนะครับ วันนี้ก็ได้ทำอยู่กับมิตรแท้มาจะประมาณ 7 ปีแล้วครับ รู้สึกขอบคุณมิตรแท้นะครับวันนี้
ค่ะ และนี่ก็คืออีกหนึ่ง generation ของเรานะคะ ชื่อ
ค่ะครูยุ้ยมิตรแท้นะคะสำนักงานมิตรแท้ประกันภัยออนไลน์พัทยานะคะ ก็วันนี้ จะมาเป็น guest รับเชิญนะคะ มาบอกเทคนิคเล็กๆนะคะ ของการที่ว่าเราจะเอาครอบครัวของเราเนี่ยเข้ามาสู่ธุรกิจมิตรแท้ของเรายังไงทำยังไงเขาถึงจะสนใจที่จะมาร่วมกับเราทำกับเราทั้งครอบครัวเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามคุยยุ้ยกันนะคะ
ค่ะ เจอกันค่ะ
ค่ะ แล้วเจอกัน ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่ก้อยนะคะ เดี๋ยวให้พี่ก้อยแนะนำตัวนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อก้อยอรพันธ์เวชพันธ์ ตำแหน่งผู้จัดการค่ะ ผู้แนะนำก็พี่เรนูผอ.เรนูวงสว่างทีมงานผอ.วัฒนาคุณากรดำรงค่ะ
วันนี้พี่ก้อยทำหน้าที่อะไรคะ
วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ค่ะ อุปสรรคในการทำงานกับมิตรแท้ รับรองงานนี้ปังค่ะ
ปังค่ะ ปัง โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ นัดดวงพรนะคะ นัดดวงพร เสือพง มาจาก ชลบุรีนะคะ GA ชลบุรีบ้านสวนซอย 11 นะคะ วันนี้พาทีมงานมาอบรม แล้วก็จะทำกิจกรรมแคมป์นะคะ พาตัวแทนมาจาก ชลบุรีเลยนะคะ มาเพื่อร่วมกิจกรรมในวันนี้ มิแท้มีอะไรให้เราเรียนรู้อีกมากมาย วันนี้รับหน้าที่มาดูแลเรื่องเข้าสู่ระบบมิแท้ผ่านระบบดร. PR ค่ะ โดยมาดามนานะคะ
นี่ค่ะมาดามนะคะ
ซื่อ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่ง New Generation XYZ ของเรานะคะ แต่ไม่รู้ว่าอยู่เจนไหน
ๆ <laughs> เจน Y ค่ะ Y ค่ะ
Gen Y ค่ะโอเค
Y ค่ะ
Gen Y Gen Y
เรายังอยู่ Y อยู่นะคะ
โอเค เดี๋ยวเราเจอกัน
ค่ะ